สวัสดีครับพบกับผมช่างไมโครนะครับบ่ได้พากย์เสียงดนนะครับ มื้อนี้สิมาพากย์คลิปนี้แน่นะฮะ เป็นทรง mullet นะครับเป็น mullet ที่แบบสิยาวก็บ่ยาวสิสั้นก็บ่สั้นนะครับ นายแบบก็ ช่างซิวครับจาก ชิวคัด บางแสนนะครับผม บ่แม่นบางแสนมาชลบุรีบอกผิดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ หัวก่อนตัดนี่ก็คือเพิ่น มีการเล็ม ผมด้านบนแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันเล็ดแล้วก็ผมโดยส่วนใหญ่มันหนาจนเกินไปนะครับก็เลยต้องมา เก็บทรงกันแหน่จักหน่อยสิว่าเก็บทรงก็บ่แม่นหรอกตัดโลดนั่นล่ะไป นะครับเพื่อสิไป รับปริญญาเมียเพิ่น รอในจักหน่อยนะครับแบ่งผมกันเลยจัดไป ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับก็ ระวังแบ่งผมเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ช่างไมโครนำ แหน่จักหน่อยนะเด้อนะครับผม เว้าบ่ทันขาดคำกันนำกันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็สิแบ่งผมนะครับแบ่งแบบ เฉียงออกมาทางหางคิ้วจังซี่แหละครับจักสิเอิ้นว่าแบ่งแนวใดนะฮะแล้วก็ ใส่กรรไกรยกตัดไปเลย อย่างที่เห็นตามคลิปนี้เลยนะครับผมสิโน้มช่อข้างล่าง ขึ้นมาตัดที่ช่อข้างบนนะครับ การที่โน้มช่อข้างล่างมาตัดข้างบนเนี่ยช่อที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสิยาวกว่าช่ออยู่ข้างบนน้อยนึงเสมอนะครับผม ช่อที่ถึงโน้ม มันสิยาวกว่านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ เก็บรายละเอียดนะครับส่วนเกินนะครับแต่บริเวณจอนนะผมสิบ่ตัดออกนะ ช่วงเหนือจอนที่เป็นส่วนโค้งแล้วก็หลังใบหูเนี่ย ผมก็สิเก็บปกติไปเลยนะครับเดี๋ยว อยากเขาต้องการแบบว่าอยากให้มันมีจอนยาวๆนะเอาง่ายๆซะนี่เมืองทางนี้ เฮ็ดคือจังออกแบบนี่เด้แต่ว่าออกแบบบ่เป็นดอกแต่ว่าหั้ง บ่ตรงจอนออกนะครับ นี่เห็นบ่ จอนก็สิดูหนาดูยาวขึ้นแบบนี้นะ เล่มไปครับเล่ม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 ไป หัวลูกค้าเนี่ยก็ทำสีมานะครับ แล้วก็มีปลายผมที่เสียในจักหน่อยแล้วก็หวียากนะครับ ก็คือต้องแบบหวีสางๆก่อนแล้วก็ ใส่หวีสีห่างๆเนี่ยในการหวีนะครับ แล้วเรียบร้อยผมฉีดน้ำให้ทั่วเลยผมสิเริ่มตัดตรงบริเวณ mullet แล้วนะครับ ฉีดน้ำนี่หวีสีห่างห่างๆเลยนะเอามาเริ่มกันที่ตัด mullet กันเลยทีเดียวนะครับอันอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องการแบบเก็บทรงให้มันดูเป็นรูปร่างล่ะเป็นทรงให้มากขึ้นนะครับ ก็สิบ่ได้ตัดออกหลายดอก มันก็สิมาแบ่งผมก่อนเลยนะครับอย่าไปโฟกัสที่สีผมนะครับมันหลุดแล้วนะครับ มา ผมแบ่ง section ตรงกลางก่อนนะครับดึงออกมาเช็คแบบ ช้าๆนะครับแบบช้าๆกันเลยทีเดียว มับ นี่เห็นบ่ ผมก็สิตัดออกไปนะครับ ทีละ2ข้อนิ้วนะเพราะว่านิ้วเฮามันหนีบได้นี่2ข้อนิ้วแรกนี่มันดีครับอยู่ตรงใกล้ๆอุ้งมือนะมันสิแบบว่ามีหูโจงโปงนะมันเฮ็ดให้ดึงผมบ่แบบว่าดี 100% นะครับมันก็สิบ่ตัดตรงส่วนนั้นนะมันก็สิมาตัดแค่ส่วนที่แบบ2ข้อนิ้วแรกเท่านั้นนะอย่างที่เห็นนะครับ ก็สิยึดความยาวของ รากไส้อันที่มันยาวที่สุดไว้เป็นหลักนะครับแล้วก็ ดึงมาตัดหามันเลี่ยงให้มันเลี่ยงราบสาบ งามกว่าหมู่มันนะ เนื่องจากตอนนี้มัน หนาแห้งเด้ผมหมอนี่แล้วก็ โดยการตัดมันบ่ค่อยเสมอกันปานใดนะครั้งที่แล้วก็ ครั้งนี้ก็มาปรับแหน่จักหน่อยนะครับเป็นการเก็บทรงนะครับ ผมก็จักสิอธิบายแนวใดย้อนว่า บางมุมกล้องนี่มันก็ขี้กะโลยนะ มันเป็นขาตั้งกล้องมันก็บ่เห็นแนวเรา เฮ็ดหยังแหน่มุมใดแหน่ก็เบิ่งเอานะครับตามภาพเนาะ อันนี้ผมดึงมาตัดแนวตั้งแล้วผมก็คอเช็คแนวขวางนะครับ เพื่อความ ให้มันจบงานไปโลดนะเฮาเฮ็ดฝั่งนี้แล้วแล้ว นะเฮาเฮ็ดเครื่องหัวฝั่งทางขวาแล้ว ผมก็สิมาเฮ็ดเครื่องหัวฝั่งทางซ้ายแบบเดียวกันนะครับ เทคนิคก็คือนะครับ ผมจะโน้มนะครับ ช่อที่เป็นไก่ช่อที่เป็นไก่ก็คือช่อที่ถูกตัดก่อนหมู่นั่นล่ะ ไปหาช่อถัดไปที่เฮาสิตัด นะครับ การที่เฮาโน้มไก่ไปตัด ในช่อถัดไปเนี่ย ดึงไก่ไปหาช่อถัดไปแล้วก็ตัดเนี่ย ทำให้ช่อถัดไปเนี่ยสั้นกว่าไก่เสมอนะครับเหมือนกับว่าผมตัดเป็นแบบวงกลมเหมือนตอนนี้ สังเกตง่ายๆคือเมื่อกี้นี่ผมยืนอยู่ด้านหลังนะครับพอผมสิไปตัดหม่องแก่ๆแถวๆหูผมก็ย่างไปนำมันเลย ย่างเป็นวงกลมไปเลยนะครับ จักเว้าอิหยัง มาหลังจากที่เฮาตัดโครงสร้างแล้วเรียบร้อย เฮาก็เล่นโทรศัพท์เนี่ย บ่แม่นครับ เฮาก็สิทำการลดเนื้อผมโดยใช้กรรไกรฟันปลานี่ล่ะ งับแบบง่ายๆเลยนะครับ เนื่องจากผมหนาแฮง งับเป็นแนวตั้งแนวนี้นะครับ เพื่อลดการมันสิเป็นขอบหรือว่าเป็นข้อ ถ้าเฮาแบบไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ย มันมีโอกาสเป็นข้อได้สูงนะครับ เนื่องจากว่า ผมลูกค้านี่หนาแฮงนะครับ แล้วก็การที่เฮาแบบ scissor over comb หรือว่าไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ย มันมีโอกาสที่เฮ็ดให้ผมสั้นลงสั้นลงสั้นลงบักแฮงเรื่อยๆ โดยที่แบบว่า เฮาบ่รู้ตัวนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ safe แล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ บ่ต้องคิดหยังหลายนะครับ แล้วก็ก่อนตัดเนี่ยผมก็บ่ได้คิดดอกเนี่ยผมมาคิดตอนเฮ็ดเว้าคลิปใส่คลิปนี่ล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเป็นนำๆโลดนะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดรากไทรแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็สิมาเชื่อมบริเวณทุยนะครับ เป็นหยังผมคือมาตั้งกล้องทางนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ ผมบ่อยากให้ทุกคนเห็น <laughs> บ่แม่นครับ ขี้คร้านย้าย กล้องมัน ขาตั้งกล้องมันขวางหมู่สระผมอยู่ทางข้างทางพู้น ก็เลยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องก็เลยตั้งทางนี้ หมอนี่มันเบิ่งหนังโป๊บ่วะ ในโทรศัพท์แหม ลางเทื่อตัดๆไปนี่บ่ได้ถ่ายเห็นโทรศัพท์มันเปิดมีแต่นมเดะ นมผู้สาว ก็เลยตัดบ่แล้วจักเทื่อหัวนี่เลยตัดโดนเป็นพิเศษนะครับ เฮาช่วงรากไทรแล้วก็ช่วงท้ายทอยเฮาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมให้มาเบิ่งตอนมันเปียกๆนะครับ ขนาดตอนเปียกยังเฮ็ดโอโลปานนี้มึงติล่ะเป็นตาออนซอนคือหยังนี่ โอ้ หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วครับเฮาก็สิมา เริ่มตัดโซนด้านหน้าโซนด้านหน้าก็ บอกได้เลยว่าแค่เก็บทรงอีหลีเนื่องจากมันยังสั้นแรงนะ น้องเขาเฮ็ดผมแล้วผมมันเสียปลายผมมันช็อต ก็ได้ทำการเล็มกันเองหยังจั่งซี้นะโดย ที่ว่าตัดให้มันสั้นไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บทรงทีหลังหยังประมาณนี้แบบฟ้าวๆนะ ผมก็ได้ รับหน้าที่ เก็บทรงให้มันนั่นล่ะ โอ้ยให้คุณชิวบ่แม่นให้มัน เขาสิไป รับปริญญา ศรีภรรยาคนสวยเพิ่น นะครับ ตัดผมแล้วนี่ก็ ตอนกำลังตัดนี่ใจผมนี่บ่ได้อยู่กับการตัดผมปานใดเดะเพราะว่า เมียเพิ่นว่าสิกินเบียร์แล้วนั่นนะใจผมก็ยุกยีขวดแล้วผมก็ฟ้าวไปนำๆตัดๆๆๆไปเลยนะครับ เอามาว่ากันเรื่องตัดผมกันต่อเนาะ เก็บทรงอะมันยกเช็คเมืองเด้ อันนี้แล้วอันนี้แล้วก็ยกเช็คเมืองนะครับ หม้องนี้ส่ำกันล่ะเสมอกันล่ะ หม้องนี้ก็เสมอกันล่ะ โอ้ยหม้องนี้มีหน่อยนึง ส่ำนี้เด้การตัดผมของผมนี่ ถ้ามันงามแล้วก็บ่ตัด ถ้ามันบ่งามก็ต้องตัดแต่นะพี่น้อง นะครับ หลังจากเราตัดกัน จนทั่วแล้วนะครับผมก็สิมาไดร์ผม นั่นล่ะเมียเพิ่น ย่างมาเช็คผมเนี่ยว่าทางหลังโอ้อันที่มันเป็นเหลืองๆน่ะบ่สีมันหลุดตัว บ่ทันได้เติมว่าซั่น สิเติมบ่ล่ะว่าซั่น บ่เติมดอกสิกินเบียร์ก็เว้ากันจั่งซั้นประมาณนั้นล่ะ ผมหลังจากนี้ผมก็สิเป่าให้มันแห้ง ผมก็สิเป่าเน้นช่อตรงที่ใกล้ๆแสกของเขานั่น นะครับ เสยๆไปข้างหลังเอา ฟ้าวๆเนี่ย10นาทีแล้วบ่ทันไปไสอยู่นี่คลิปนี่ เฮ็ดคลิปพี่บ่าหยังตัดผมเฮ็ดคลิป17นาที35วิไผสิไปเบิ่งจนจบบ้าหรือเปล่าวะ ไถไปครับ เสียงไปรัวๆแหน่เด้อครับผมก็เป๊กเบียร์ไปนำ อ้าว แห้งแล้วบ่ ไดร์เป่าผมอันนี้ดีดีเด้อไผไปซื้อมาใช้เด้อจั่งแม่นมันคุ้มค่าคัก 16,500 ดีดี อาจจะให้มันแห้งแล้วก็ ใกล้เคียงกับทรงที่เราต้องการตัดให้มากที่สุดนะครับไดร์ไปเลย ไดร์แล้วเรียบร้อยก็สางๆเบิ่งก็สิเห็น layer สวยงามนะครับ หลังจากนั้นผมก็สิลดเนื้อผมนะครับ โดยการแบ่งแบบกลีบส้มแบบ basic เลยแล้วก็ลดเนื้อผมไปในตัวนะครับ โดยการใช้เทคนิค point cutting นะครับ <laughs> point cutting ครับ point cutting นะครับแล้วก็ dip point เข้าไปเลยนะครับแบบ point เข้าไปตรงๆ90องศากันไปเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่ ได้แล้วก็หวีเช็คเบิ่งนะครับ บ่แม่นว่างับงับงับกรรไกรแล้วเอามือสะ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 ออกให้มันงามนะครับ มันบ่เห็นเบิ่งบ่ฮู้เรื่องนะสำหรับผมก็สิหวีเบิ่ง มันสิเรียงกันออดหลอดโลดดอกถ้ามันพอดีนะถ้ามันบ่พอดีมันสิเป็นก้อนโคโลดอกนะครับ ออดหลอดกับโคโลนะครับภาษาอีสานวันละคำออดหลอดก็คือแบบเชื่อมกันไปแล้วโคโลนี่คือเป็นก้อนโคโลอยู่เลยนะครับยังเป็นก้อนเป็นเนื้ออยู่นะ ดิฟพอยต์ไปเรื่อยๆนะครับ หัวนี้ก็ สิบ่ใช้กรรไกรฟันปลาดอกในการลดเนื้อผมตอนแห้งนะ ตอนเปียกบ่ฮู้ดอก เพราะว่าข้างบนนี่ตอนเปียกบ่ได้ลดเนื้อผมโดยกรรไกรฟันปลาได้มีแต่รากไชเพิ่นล่ะ เห็นบ่ใจเย็นๆงับไปนะครับนิ้วโป้งงับปั๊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 บไปแต่เห็นผมตาหยีขึ้นนั่นน่ะมันงับมือเจ้าของโลดตัว ไป งับแล้วก็หวีเช็คเบิ่งงับแล้วก็หวีเช็คเบิ่งมีเท่านั้นครับงามก็เซาบ่งามก็เฮ็ดต่อ การตัดผมของผมก็เป็นประมาณนั้น อันนายแบบก็ตาแข็งทีหลีเด้อนี่บ่แม่นหยังเด้อเดี๋ยวนี้ มึงใส่กาแฟมาบ่มื้อเช้ามึงอเมซอนบ่ นี่ล่ะ แทบสิบ่กระพริบตาเด้มันน่ะ งับไปงับไปผมคูใส่ตาแน่แม่ นี่ก็เป็นขั้นตอนการสไลด์ผมแบบง่ายๆนะครับแบบว่า มันเหลือนิดๆหน่อยๆก็สไลด์ออกไปโลดนะบ่ต้องแบ่งช่อขึ้นมาจับให้มันยากยุ่งยากหรอกสไลด์ปืดๆไปโลด เอาอันนี้ก็เป็นการแบบเล็ม ลูกผมที่มันชี้เกเรกระดาออกมานะครับ โดยการฟรีแฮนด์ไปเลยเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มึงโอ้หลังใบหูยังแบบเส้นผมหลอมแหลมอยู่ก็ใส่กรรไกรงับๆออกไปโลดนะครับ เอาแล้วเรียบร้อยซั่นเลยบาดนี้เอา ก็สิ ได้อีกจักหน่อย ได้เมืองตัว มันงามแล้วบ่หรือมันบ่ทันงามมันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ผู้ลางคนก็สิว่าตัดหัวนี่จักชั่วโมงนะครับบอกได้เลยว่าตัดประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งครับ เพราะว่าขี้โม้นี่ก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของอันชั่วโมงหนึ่งล่ะ 30 นาทีล่ะนะครับ พากันโม้ พากัน โอ้ เป็นกีบ เป็นเกล็ดบักงามหนึ่ง ห่าเอ้ย มันก็มาเฮ็ดคักแท้บาดวัน แนวใจผมน่ะอยู่นำขวดเบียร์อยู่หน้าร้านแล้วเด้ มีผู้ไปซื้อมาไว้แล้วเด้เบียร์น่ะ แต่ว่าก็ต้องตัดผมให้มันแล้วนะครับ มับ มาสิเช็ดผมเด้บาด ป้ายแว็กใส่มือแล้ว ลูบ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  ปลายนิ้ว ปลายนิ้วแล้ว ปึ๊บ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  เอาลงอุ้งมือแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ขยอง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 แล้วเช็ดผมเจ้าของ ห่ามึงเอ้ย ช่างบักหูขี้ บ้าหรือเปล่า อ๋อ ลงหัวลูกค้าแล้วนะครับ เมื่อกี้อยากสิบอกว่าเมื่อกี้นี่ใส่แว็กหลายโพดนะครับ ก็เลยยองยองยองแล้วเช็ดใส่หัวเจ้าของก่อน เพื่อเนื้อผม เนื้อแว็กเนี่ยให้มันจางใส่หัวเจ้าของก่อน แล้วมาใส่หัวลูกค้าที่พอดีนะ เป็นไง สุดยอดบ่ การแถของผม นั่นก็คือว่า เบิดมื้อบ่ได้เช็ดผม พอได้บายแว็กปุ๊บก็เลยอยากเช็ดหัวเจ้าของจักหน่อยนะครับ ส่ำนั่นล่ะนะครับ เช็ดเช็ดเช็ดตามชอบครับ เช็ดตามชอบเลยจริงๆ นะ ถ้าไม่ชอบอย่าเช็ดจริงๆ ครับ การเซ็ตผมมันก็จะทำให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราตัดให้นะครับ เป็นหยังถึงต้องเซ็ตกับแบบนี้ล่ะ เป็นหยังถึงต้องถ่ายรูป ก็อยากโชว์ ก็เลยต้องถ่ายรูปนะครับ มา หลังจากที่เฮาตัดแล้ว เราให้ลูกค้าเบิ่ง เสร็จแล้วให้ลูกค้าเบิ่งปึ๊บ ลูกค้าว่าจั่งใด หัว หัวติล่ะ ผมบ่ให้เบิ่งดอก ตอนผมเฮ็ดทางหลังให้มันแอ่นๆ แถลขึ้นมา ผมบ่ให้เบิ่งดอก ผมเฮ็ดแนวใดนั่น ผมบ่บอกดอกว่าผมใช้เครื่องหนีบผมหนีบนั่น ให้เบิ่งรอบๆ ครับ ที่เฮานำกันตัดมาโดนหลายเติบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่างไมโครนะครับ ก็สิมาตัดผม แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ มื้อใดเมาก็สิพากย์เสียงนะครับ มื้อใดบ่เมาก็สิบ่ได้ยินเสียงพากย์ เอาง่ายๆ นะครับ สบายๆ นะครับ ส่วนผู้ใดที่คอมเมนต์มานะครับ ผมพยายามสิเข้าไปอ่าน แล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าผมบ่เมาก่อนนะ ผมเลิกร้านแล้วผมกินแต่เบียร์นะครับ กินหนักหลายช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าส่งมาให้ก็กินคือเก่า ขอบคุณครับ